ได้แล้วค่ะ นั่งเบาะสูงได้แล้ว มาเลยค่ะ ไป
นั่งข้างหน้าได้แล้ว
นั่งได้แล้วน่านั่งเบาะได้แล้วค่ะ เก่งมากเลย ไม่กล้าไป เจอกอง <laughs> เจอกองอยู่ข้างหน้า
ปล่อยมือข้างเดียวก็ได้
ไม่ต้องค่ะ อย่าเพิ่งโชว์ปล่อยมือเดียวค่ะ นั่งตรงๆนะคะ นั่งดีๆลูก อย่ายืนแบบนั้นลูก ไม่ต้องยืน เบาๆ มา มองไกลๆลูก มองไกลๆ โอเค
บ๊ายบายนะท่านผู้ชม
ค่ะ ไปเลยค่ะ โค้งก็ได้ นั่งข้างบนได้แล้ว นั่งเบาะสูงได้แล้ว ขาถึงนิดนึง มาอีกรอบนึงค่ะ ขออีกรอบนึง ต้องโค้งไกลๆหน่อยลูก ต้องโค้งไกลๆหน่อย มา ได้แล้ว โอเค เก่งที่สุด มองไกลๆลูก มองไกลๆ ตีโค้งไกลๆลูก โอเค โอเค
บ๊ายบายรถ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
พอหรือยัง
ไม่ต้องให้แม่ดูเลย
โอ้ยไม่ต้องเข็นเลยค่ะ
แค่นี้ก็นั่งข้างหน้าได้แล้ว
เก่งมาก นี่วันแรกเลยนะคะ
ไม่บอกเพื่อนๆนะ
บอกเพื่อนๆด้วยตีโค้งไกลๆลูก พอหรือยัง?